ไปดูชาวบ้านร้านตลาดวันนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวสุพรรณบุรีนั้นร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับ โดยได้ต้นแบบมาจากถนนคนเดินหลาย ๆ จังหวัด ที่นำข้าวของสินค้าภูมิปัญญาต่างๆ มากระจายสร้างรายได้สร้างงานให้กับชาวสุพรรณเหมือนกับถนนคนเดินในจังหวัดอื่น ๆ นะครับที่โด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักทั้งกับชาวไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยครับ
ค่ะที่คุณจตุรงค์บอกไปนะคะก็คือถนนคนเดินมังกรสวรรค์สุพรรณบุรีนะคะไปติดตามว่าที่นี่หน้าตาเป็นอย่างไรน่าท่องเที่ยวขนาดไหนจากสองคู่ซี้คุณตุลาการ ขวัญยืนและคุณวรรณิษา ศรีรื่นค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ
เปิ้ลค่ะ
ตุครับ
<laughs> ไม่ได้เช็คชื่อค่ะแต่ตอนนี้เราจะบอกว่าเรามาตลาดแห่งใหม่ของจังหวัด
อ๋อไม่ได้เช็คชื่อนะครับ สุพรรณบุรีอะสุพรรณได้ไหม
ไม่ได้ค่ะโอเค
ไม่ได้ไม่หรอไม่ได้มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่นี่คือถนนคนเดินมังกรสวรรค์สุพรรณบุรีครับเปิ้ล
ซึ่งมีวันนี้เป็นวันที่2ที่เรามา
มีวันนี้วันที่ 2เราแบบว่าทำไมถึงเพิ่งมีแล้วอะไรที่ทำให้ตลาดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเขาบอกว่าเป็นตลาดรวมใจของชาวสุพรรณบุรีที่จะได้มีอาชีพทำมาค้าขายแล้วก็ได้แสดงวัฒนธรรมของจังหวัดนี้ด้วยครับเปิ้ล
แต่ว่าเดี๋ยวเราสองคนจะทำหน้าที่พาไปสืบเสาะดูว่ามีอะไรที่ดีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตามพวกเราสองคนไปเลยค่ะ
ไปเลยไป
ตอนนี้เราก็อยู่ร้านไอติมครูเป็ดนะคะ อันนี้เองเราทำเองเลยไหมคะไอติม
ค่ะเราทำเองค่ะ
อันนี้ได้สูตรมาจากไหนยังไงคะ
ก็อาศัยภูมิปัญญาพื้นบ้านจากคนเก่าคนแก่ในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็มาปรับประยุกต์ขึ้นมาเป็นไอติม
เดี๋ยวลองกินก่อนลองกินก่อนนะ
ค่ะค่ะชิมได้เลยค่ะ
คุณเปิ้ลไม่ต้องกิน <laughs> ดูแลหุ่น
เอา โอเคค่ะได้ค่ะ
คุณเปิ้ลดูแลหุ่นอยู่เติมถั่ว
โอเค
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
เติมถั่วเลยนะคะคุณป้า
อีกถ้วยหนึ่งนะคะ
เติมถั่วถ้วย
มาแล้วอย่างนี้เองเนี่ยพูดถึงมะพร้าวเราเอามาจากไหนยังไงรับมาหรือปลูกเอง
รับมาจากท้องถิ่นเรานะคะชาวบ้านเราปลูกอะค่ะแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ที่สุพรรณเนี่ยเหรอครับ
เราก็สั่งเอาไว้ค่ะที่อำเภออูทองอะค่ะ
อ๋ออำเภอ
พี่อยู่อำเภออูทองค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ5 ปีอะค่ะ
โอ้5 ปี
โอ้นานแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่ แต่ว่าตั้งใจอยากจะทำนะคะมือ
อร่อยจริงเนี่ยบ้าน
เป็นไงคะ โอ้โหไม่เหลือเลย
อร่อยจนต้องยกกันละ
กินกะลากินกะลาเลยค่ะ
เหมือน
นะคะ อะไรคะคุณตู่
เหมือนจะกินไม่หมดก็ไม่ห่วง
ไม่ใช่ค่อยๆกินค่ะ
อ๋อค่อยๆกินค่อยๆเก็บ
ใช่ใช่มันร้อนค่ะมันร้อน
ค่อยๆ
โอ้ข้ามถ้วยเพื่อนได้ด้วย
ส่วนมากที่จะขายดีน่าจะเป็น
ขัน
ขัน
ขายดี
เอาไปใส่บาตรเนาะ
ใส่บาตรครับไปใส่บาตรคนแก่ชอบ
ครับ
ลุงก็ต้องอาศัยจีบคนแก่หน่อย
ใครคิดต่อเดือนส่วนเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่ได้
เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ 5-6 หมื่น
50,000-60,000 บาท มากกว่าเงินเดือนหนูก็สองคนอีกนะคุณลุง
รวมกันแล้วยังไม่ได้ครึ่งเลยค่ะคุณลุง
ยังไม่ได้โอทำโอทียังว่ากันยังไม่ได้ มันไม่ดังอ่ะผมไม่มีบุญเหรอ
ต้องตั้งใจหน่อย
อ๋อตั้งใจ
ตั้งใจ
บนข้างนอกข้างในคุณลุง
ไม่ต้องไปแตะไม่ต้องแตะละ
เอาไม่ต้องแตะเหรอ
ไม่ต้องแตะละอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวมันจะดัง
คุณลุงมีบุญมากเลยเนาะ กดตรงไหนคุณลุงอ๋ออันนี้ก็ เฮ้ย
มานี่เปิ้ลลองเองค่ะ คนไม่มีบุญก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ฉันรอดูเธอว่าเธอมีบุญคุณลุงรอดู
ต้องแบมือต้องแบมือ
เราไม่มีบุญทั้งสองคน
คุณลุงต้องมีทริคแน่ๆ
ไม่หรอกตัวนี้มันจะคนดังทุกคนแหละทีนี้ว่าต้องตั้งใจแล้วต้องตั้งใจมีสมาธิเพราะนี่เป็นขันสมาธิของพี่เบสเขา
อ๋อหมายถึงว่าต้องมีสมาธิ
เวลานั่งสมาธิเนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยเขาจะมีพระอยู่องค์คอยคนเนี่ย พระท่านจะตัวตัวนี้ท่านจะดัง
โอ้ยคุณลุงไม่ดังเลยเนาะ คุณลุงมีบุญ เราขอยอมแพ้ใครไปใครมาก็สามารถมาแวะ อุดหนุนคุณลุงได้นะครับ
ค่ะ หรือคนที่สะสมของเก่าแนะนำมาหาลุงวิเชียรค่ะ
ใช่ ใช่
ได้ของเก่าแน่ๆ
ได้แน่นอน
มีคุณภาพแน่
คุณภาพแน่ๆขอบคุณคุณลุงนะคะขอบคุณค่ะไปเปิ้ลไป
ๆค่ะขอบคุณนะคะ ไปเดี๋ยวไปวันนี้จะไปค่ะโอเคค่ะ
อ่ะคุณลุงอ่ะคุณลุงเนียน
คุณลุงให้ค่ะคุณลุงให้
เอาคุณลุงให้เหรอ โอ้ยคุณเปิ้ล
สวยไหมคะ
เออสวย
เนาะ
หาตั้งนานเจอของสวยๆงามๆไม่ได้เลยนะครับ
นิดนึงค่ะก็มาดูกระเป๋าอะไรอย่างนี้
เออเนอะใช้ได้ใช้ได้
อันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นของดีของที่นี่เหมือนกันนะคะ
เอาเหรอเราไปคุยกับเขามา
ข้างใน
เออเราไปคุยกับเขาปะ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีครับโอ้ของสวยๆงามๆเยอะเลย
ขายกระเป๋าสวยๆมากเลยอันนี้เราทำเองหรือว่ายังไงเอ่ย
ค่ะค่ะน้องสาวเป็นคนทำแล้วก็พี่เป็นคนขาย
อ๋อน้องสาวทำ
หุ้นส่วนกันใช่ค่ะ
ธุรกิจครอบครัว
ประมาณนั้น
มีแบรนด์ของตัวเองด้วยนะ
ยังเหลือตำแหน่งไหมครับเหลือตำแหน่งไหม เหลือตำแหน่ง จะได้ไปช่วยทำ
โอ้ยค่ะค่ะ
อย่างนี้ขายอยู่ใบเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้150ค่ะ
ใบเล็กๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไซส์ใหญ่อย่างนี้ล่ะครับ
เหมาะสำหรับเปิ้ลนะตู้
อันนั้น690
อ๋อ 600
ค่ะเป็นเดินทางนะคะ
เป็นกระเป๋าเดินทาง
ค่ะ 2-3 วันเดินทาง
ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าเป็น
โอ้ทั่วไปตั้งแต่วัยรุ่นคนโต
คนประ
คนทำงานชอบหมด
จริงๆนะคุณตู่ขนาดคุณตู่ก็ใช้ได้นะคะยัง
ใช้ได้
ใช้ได้
ชอบแบบนี้
ใช้ได้
ใช้ได้ไม่ชอบแม่ชอบ
อ๋อแม่ชอบ
โอ้ชอบอะไรแบบชอบไซส์ใหญ่อย่างนี้ <laughs> ถามได้นะครับราคาไม่แพง น่ากินมากครับคุณเปิ้ลใช่น่ากินมาก
ทั้งสี ทั้งรูปแบบ
ใช่
นี่เปิ้ลขอนี่เลยค่ะโดเรมอน
โดเรมอนอย่าไปจิ้มไม่ได้ซาลาเปาจิ้มแล้วมันยุบไปตีมือได้เลยคุณพี่เอาที่คีบตีมือได้เลย
ได้
พี่บอกจิ้มได้
ไม่ดูได้ดูได้ดูได้
อ๋อจิ้มได้จิ้มได้นะครับทำไมถึงทำซาลาเปาที่มันไม่ใช่ซาลาเปาที่เป็นสีขาวเหมือนที่เราเห็นทั่วๆไปตามท้องตลาดแต่เป็นซาลาเปาโดเรมอนซาลาเปา อังกี้เบิร์ดหรือตัวนู่นตัวนี้คิตตี้
ถ้าเป็นสีขาวๆเนี่ยก็คือมันมีทั่วไปหมดละ นะฮะแต่ทีนี้เราก็เลยออกแบบมาว่าเด็กๆก็ชอบพวกตัวการ์ตูนไม่เฉพาะเด็กนะผู้ใหญ่ก็ชอบ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะเปิ้ลคนหนึ่งเปิ้ลชอบมากมีโดเรมอนอะไรอย่างนี้
อันนี้ผู้ใหญ่จะติดใจมากเลย ใช่ เราก็เลยทำมาเป็นในรูปลักษณ์ของการ์ตูนตัวการ์ตูนตัวรูปสัตว์ต่างๆเพื่อดึงดูดอีกนิดนึง
ครับ ครับ
ไส้เยอะไส้เราไม่ได้ใส่นิดเดียวไส้เราใส่ครึ่งลูกเลยครึ่งหนึ่งเป็นไส้ครึ่งเป็นแป้งแล้วแป้งนุ่มทำวันต่อวัน
อุ้ยอย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่าข้างในมันเป็นยังไงคุณตู่เนาะจริงอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาร้อนๆบีให้กินซะหน่อย
ต้องร้อนๆนะ
ให้พี่เขาทำให้เห็น
เอาไส้สังขยามา
อ๋อโอเค
ฉันอยากกินไส้สังขยา
นี่ครับไส้ครึ่งหนึ่งเลยนะจะมีไส้ในครึ่งหนึ่งเลย
ไส้เยอะจริงค่ะ
ครับไส้เยอะจริงๆชิมแล้วชิมเลย
อ่ะคุณพี่บีก็หมดหน้าที่คุณพี่แล้ว ส่งมาส่งมา
ระวังร้อนนะ
คนเดียวเลยเหรอคะ
โอ้โหเดี๋ยว
ร้อนนะร้อนนะ
รอเดี๋ยวอ่ะคุณเปิ้ลมารับไปหน่อย
อ้าวไม่กินทั้งลูกเหรอคะ
รอ
คุณหนูร้อยค่ะเหรอ
ร้อนนะร้อนหน่อย
รอ
อันนี้จะเป็นสังขยาใบเตยแล้วทำด้วยธรรมชาติ
สังขยาทำเองไหม
สังขยาก็ทำเองเหมือนกันครับ
ทำเองค่ะ
พี่ว่าหนูว่าขอลูกใหม่เหอะหนูไม่ได้กินเลย
แล้วเราแบ่งกัน
ชอบอันไหนคะชอบอันไหน
หนูชอบโดเรมอน
ชอบโดเรมอนเอา
มีสองสีนะ
หมูแดงกับหมูสับ
มีสองสีนะ
เอาหมูแดงค่ะ
เอาหมูแดงค่ะ
เขาจะแย่งไม่ได้
ลองนะ
หมูแดงค่ะ
ร้องเป็นเด็กเลยอ่ะ
ไม่ได้กินหมูแดงเขาจะแย่งหนูไม่ได้
แต่เดี๋ยวคุณเปิ้ล
ลองบีเลยไหม
ค่ะ
ซื้อ
ไม่บีค่ะร้อน
รอ อันนี้จะเป็นไส้หมูแดงไส้หมูจริงๆเลย
อันนี้สีก็เป็นสี
เป็นสีสมอาหารธรรมดา
ผสมอาหาร
ค่ะปลอดภัยไม่อันตราย
อย่างบางอันก็จะเป็นสีธรรมชาติอัญชันอะไรพวกนี้ฮะ
โดเรมอน น่ารักคิคุอนุเนะจริงๆไม่อยากกินค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมาเที่ยวตลาดที่นี่ครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นคนจากที่ไหนครับ
คนสุพรรณค่ะ
อ๋อคนสุพรรณแล้วแบบก็มาเที่ยวที่นี่
ค่ะ
แล้วพอไปเที่ยวแล้วเกิดความรู้สึกไงบ้างประทับใจมาที่สุพรรณทำถนนคนเดินขึ้นมา
ประทับใจ ดีค่ะชอบค่ะ ของเยอะดีค่ะ
อันนี้ซื้ออะไรไปบ้างครับ อ๋อซาลาเปาสี่ลูกสี่ลูกครับแหมคนหน้าตาดีเหมือนกันซื้อซาลาเปาสี่ลูกเหมือนกัน
คนหน้าตาดีคนหน้าตาดีค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดของบ้านเราบ้างไหมครับ
ค่ะก็จังหวัดสุพรรณนะคะมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะนี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะมีถนนคนเดินนะคะวันที่1 ถึง 5ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
PR จังหวัด
สวย
สวย สวยสวย
สวยแล้วคะ
รอ
โอเค เป็นไงคะตุวันนี้เราก็มาเดินดูของบรรยากาศที่นี่ก็มีของซื้อของขายเยอะเหมือนกันนะคะ
มีหลายๆร้านแล้วก็มีชาวสุพรรณบุรีเราจะเห็นว่าชาวสุพรรณบุรีทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ที่มาร่วมมือกันเพื่อทำให้ถนนคนเดินแห่งนี้นะน่าซื้อมากขึ้น
รับรองว่าทั้งของกินของขายของมีคุณภาพของขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณมีให้คุณผู้ชมเลือกมากๆอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราต่อเราจะไปเดินทั้งเที่ยวทั้งกินแล้วก็ซื้อของอีกที่สำคัญ